ครับผมตอนนี้จะมาทำการดาวน์โหลดโปรแกรมตัดต่อเสียงนะครับ ชื่อว่า Edit Cool ครับ เอ้ย Cool Edit ครับ อ่ะ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ก็เป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายนะครับ ตอนแรกแล้วก็เข้าไปยังลิงก์ของ MediaFire ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในใต้ลิงก์ของ YouTube นะครับ ใต้วิดีโอครับ กดตรงนี้นะครับ Click here to start download ทำการดาวน์โหลดโปรแกรมมานะครับ ไว้ที่ไหนก็ได้ที่เราจำได้นะครับ อ่า เมื่อเราทำการดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้เรามายังโฟลเดอร์ที่เราทำการเก็บไว้นะครับ ทำการแตกไฟล์นะครับ โดยการคลิกขวาที่โปรแกรมแล้วก็เลือกที่ Extract to Cool Edit Pro นะครับ เมื่อเราแตกไฟล์เสร็จจะได้โฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ จากนั้นกดดับเบิลคลิกเข้าไปครับ อ่า ตรงนี้จะมีชื่อคล้ายๆกันนะครับ เป็นรูปเหมือนกัน ให้เราสังเกตคำว่า Cap Setup ครับ คือการลงโปรแกรมครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นให้เลือก Accept ครับ Continue แล้วก็ตกลงครับ ตกลงไปก่อนครับ เลือก Next ครับ อันนี้คือพื้นที่ในการเก็บโปรแกรมนะครับ ผมจะทำการเก็บไว้ใน ไดรฟ์ C แล้วกันครับ อ่ะ โอเคครับ Next ครับ ต่อไป ตรงนี้ไฟล์ที่รองรับครับ ยังไม่ต้องไปสนใจครับ กด next next ครับ ทำการดาวน์โหลดนะครับ ลงในคอมพิวเตอร์ของเราครับ ตอนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรียบร้อยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกเลยครับ โอเคครับผม หลังจากที่เราได้ทำการดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จแล้ว ตอนนี้เราจะทำการใช้โปรแกรมเอามาตัดต่อเสียงนะครับ ก็อย่างอื่นก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ ดับเบิลคลิก อ่า โอเคครับ กดปิดไป ก็ อ่ะ มาทำความรู้จักกันหน้าต่างก่อน ตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องเก็บไฟล์เพลงครับ อ่ะ ไฟล์เพลง ให้เลือกไฟล์ที่ต้องการนะครับ เอามาใส่ตรงนี้ให้หมดเลย โดยการ import นะครับ ไฟล์ import นะครับ อ่ะ อันนี้ไม่มีนะครับ open แต่เราจะไม่ทำการ open นะครับ เราจะทำการคลิกครับ คลิกที่เพลงครับ ผมจะทำแค่สองเพลงนะครับ โดยการกดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ อ่ะ เพลงท่าฉลอมกับเพลงท่ารักนะครับ ถ้าเราจะเอาสองเพลงก็กด กดชิปค้างครับ เอ้ย กด Control ครับ อ่ะ กับเพลงสุดที่รักครับ กด Control ค้างแล้วก็กดคลิกครับ อ่ะ เรียบร้อยมาแล้วสองเพลง ลากมันมาครับ ลากมาไว้ในไฟล์ทางซ้ายมือ ตรงนี้ก็จะทำการ import เข้าในโปรแกรมครับ หลังจากที่โหลดเสร็จ ตรงนี้ก็จะมีสองเพลงที่เราเลือกมา จากนั้นตรงนี้จะเป็นหน้าต่างของไฟล์ที่เราทำการแก้ไขนะครับ โดยการลากเพลงมา สมมุติผมจะเอาเพลงสุดที่รักนะครับ เอาตรงท่อนฮุก อ่ะ ปล่อยเพลงไว้ การเลื่อนเพลงนะครับ ตรงนี้มันไม่ติดเนาะ เราจะเลื่อนให้มันติด ให้เรากดคลิกขวาที่เส้นเสียงนี่นะครับ คลิกขวาค้างไว้ แล้วก็เลื่อนครับ อ่ะ นี่นี่เลื่อนเลื่อน เลื่อนให้ติดเลยครับ ตอนนี้นะครับ เราจะทำการฟังเพลงนะครับ ให้เรากดคลิกที่เส้นเสียง อ่ะ ผมคลิกที่ตรงจุดแรก เป็นจุดที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ผมก็กด Space Bar เพื่อฟังเพลงครับ อ่ะ มันก็จะมีเพลงออกมานะครับ ที่เราเลือกไว้ ตอนนี้ผมก็จะหา หาท่อนฮุกของเพลง อาจจะเอาไปทำริงโทนหรือยังไงก็ไปปรับใช้กันทีหลังนะครับ
คุณอย่ามัวพะวงใจโปรดได้เห็นใจเมตตาของเคยจะเอ่ยออกมา
อ่า ผมจะบอกว่าเราจะทำการซูมยังไงนะครับ การซูมของโปรแกรมนี้ เราจะต้องกด Ctrl นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกเมาส์ตรงกลางนะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกครับ เลื่อนเข้าคือซูมครับ เลื่อนออกคือซูมออกครับ หากเราซูมเข้าไปเยอะๆนะครับ จะสังเกตจากตรงนี้นะครับ มันจะเลื่อนได้เยอะครับ หากเราซูมออกมา มันก็จะเต็มครับ อ่า โอเคนะครับ หากเราเผลอไปกดปุ่มอะไรก็ตามแล้วมันเกิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากด เอฟ สิบสอง ครับ มันจะกลับคืนมาเป็นรูปแบบเดิม สมมุติว่า อ่ะ เดี๋ยวก่อน
รักเอ่ยผม
อ่ะ ตรงนี้คือท่อนฮุกของผมนะครับ ผมจะซูมเข้าไปครับ เพื่อดูเส้นเสียง เส้นเสียงครับ อ่ะ
เอ่ย
เพื่อหาคำว่าสุดที่รักครับ
สุดที่
กดคลิกขวาค้างเพื่อเลื่อนครับ อ่ะ เลื่อนมาอีก
สุดสุด
อ่ะ ตรงนี้คือเส้นเสียงของผมนะครับ คำว่าสุดที่รัก ผมก็จะซูมออกมาครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เยอะไป อ่ะ กดคลิกซ้ายตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะตัดเอาข้างหน้าออกครับ โดยการคลิกซ้ายนะครับ มันจะเป็นตัว ไอ นะครับ แล้วก็ลากมา ลากไปข้างหน้าสุดเลยครับ จากนั้นนะครับ ไปดูตรงแป้นพิมพ์ครับ กด delete ครับ หลังจากเราคุมเสร็จ มันก็จะหายไปครับ ตอนนี้เราก็ซูมออกมาครับ แล้วก็ลากไฟล์เสียงกลับมาให้เป็นจุดแรกครับ หลังจากมาจุดแรกแล้ว ผมจะเอาแค่ท่อนฮุกครับ ผมก็มาดูเส้นเสียง โดยการกะเอาครับ อ่ะ
คุณสตรีที่ดีเช่นคุณ
ฟังก่อน อ่ะผมจะเอาแค่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เลย ผมก็ กด คลิกซ้ายแล้วก็ลากเอาตรงนี้ทิ้งครับ เพราะว่าผมจะเอาแค่ท่อนฮุกข้างหน้าครับ จากนั้นเราจะลบทำไง เหมือนเดิมครับ กด delete เมื่อ delete เสร็จแล้วเราก็จะได้ไฟล์เพลงออกมาครับ อันนี้คือช่วงแรกนะครับ ในการทำลิงโทนหรือว่าจะตัดเอาแค่เสียงที่เราต้องการครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการ fade in นะครับ เรียกแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ ก็คือการทำให้เพลงค่อยๆเบาๆก่อนครับ แล้วก็ค่อยๆดังขึ้นครับ เพราะว่า จะทำให้เรา แบบไม่เกิดอารมณ์กระตุกในการฟังเพลงนะครับ ช่วงแรกนะครับ ตรงข้างหน้านี้ก็ซูมเข้าไปครับ กด Ctrl แล้วก็หมุนลูกเมาส์เข้าไปครับ อ่ะ แล้วก็เลื่อนตรงนี้ครับ เลื่อนเข้าไปทางซ้ายสุด แล้วก็มากดตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้ครับ ปุ่มนี้นะครับ มันจะเป็นการกำหนดจุด fade in fade out ครับ แล้วก็มาคลิกจุดเส้นเขียวๆอ่อนๆเล็กๆนี้นะครับ ก็กำหนดประมาณนี้ครับ ถึงตรงนี้ครับ อ่า คลิกไปปุ๊บ เราก็ค่อยๆกดคลิกซ้ายแล้วก็ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว กด กำหนดจุดก่อน แล้วก็คลิกจุดแล้วก็ลากลงมาครับ อ่า ลากลงมา ให้มันค่อยๆไหลขึ้นไปนะครับ อ่ะ เลื่อนมาซ้ายนิดนึง จากนั้นผมจะลองฟังอีก
สุดที่
อ่า มันใกล้ไปครับ ผมจะลากตรงนี้ครับ มาถึงคำว่าเอยครับ ประมาณเอย อ่า กดใหม่ครับ
สุดที่
เอาใหม่ครับ ลากลงมาอีก เพื่อให้เห็นข้อแตกต่างครับ
สุดที่ สุดที่รักเอ่
อ่า ประมาณนี้ครับ
ย
เราก็จะทำการ ไปทำข้างหลังต่อครับ อ่ะ ข้างหลังไม่ต้องทำก็ได้ เราก็ซูมออกมาครับ จากนั้นเลื่อนมา โอเคครับ ลิงโทนผมเสร็จแล้ว แต่ตอนนี้ ถ้าหากเราอยาก เอาเพลงอื่นมาต่อครับ บางคนอยากทำให้เพลง เล่นหลายๆรอบ หรือว่าเอาไปใช้ในการ อ่ะ เต้นอาราบิกประมาณนี้ ผมก็จะ กดคลิกที่เพลงท่าฉลอมครับ แล้วก็คลิกซ้ายลากมาครับ คลิกซ้ายค้างแล้วลากมาต่อตรงนี้ อ่ะ มันไม่ต่อครับ ผมก็จะทำการคลิกขวาครับ ตรงตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากมาทางซ้าย อ่ะ โอเคครับ ต่อแล้ว ลองเล่นดูครับ คลิกซ้ายแล้วก็
สตรี
ตรงนี้
ที่ดีเช่น
ตรงท้ายสุดของเพลงแรกครับ มันก็จะต่อกับเพลงที่สอง อ่า เพลงสองขึ้นมาเหมือนเดิมครับ กดตรงนี้ครับ ให้มันยุบเข้าไป แล้วเราก็ กดคลิกที่ข้างบนนี้เพื่อให้มัน เป็นการดึงอารมณ์นะครับ อ่า ดึงมันลงมาครับ ที่จุดให้มันก่อน ประมาณเอานะครับ แล้วก็ลองฟังเอา ลากลงมาครับ อ่ะ ลองใหม่ อ่า ประมาณนี้ครับ การใช้เครื่องมือของ Cool Edit Pro ครับ ต่อไปครับ เมื่อเราทำไฟล์เสร็จ สมมุติว่าเสร็จแล้ว เราก็มาทำการเซฟ โดยการกดที่คำว่าไฟล์ จากนั้น Save Mix Down as นะครับ จำไว้ดีๆครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ครับ ก็จะมี ดับเบิลยู เอ วี นะครับ ดับเบิลยู เอ วี อันนี้อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้นะครับเป็นไฟล์เสียงครับ เราก็หาไฟล์ ดอท เอ็ม พี สาม ครับ ตรงนี้ครับ ก็คลิกซ้ายครับ อ่า จากนั้นไฟล์ name เราก็ตั้งชื่อครับ ชื่อตามที่เราต้องการนะครับ อ่า โอเคครับ ผมตั้งไว้ตัดต่อครับ ชื่อเว็บผมเอง แล้วก็ทำการเซฟไว้ที่ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงเดสก์ท็อปนะครับ ทำการเซฟไว้ โอเคครับ ก็จะโหลดนะครับ เสร็จแล้วครับ มาตรงที่หน้าจอครับ เพลงของผมตรงนี้เลยครับ ที่เราทำการ
สุดที่รักเอ่
อ่า
ยผล
ที่เราทำการ Export ออกมาเป็นไฟล์ที่เราตัดต่อไว้นะครับ
ของเธอ
ตอนนี้ก็เป็นเพลงเรียบร้อยครับ
โปรดได้เห็นใจเมตตารักคุณ
ก็แค่นี้นะครับ มีอะไรก็
จึงกล้าเพ้อ
สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ อ่ะ ขอบคุณครับ เว็บตัดต่อ ดอทคอม ครับ สวัสดีครับ
มันคงแน่ไม่แปรปรวนร้าวไมตรี